โดยสบายดีพี่น้องสบายดีทุกหม่องทุกมบอลมาพบก,กับสังสนัง์เลยพี่เนาะเมืออมม่อนี้น้องโศกมากเลยเมื่อนี้เนาะดังจากสิ่เพิ่ยนไปได้มากอลายวันอลไรเนาะจะไปใช่ไหมจะไปอยู่บ้านใหม่เลยเมืม่อนี้มีปลาจะคน้นหอดบอด่อชา

อยู่หันมือสี่ว่าอะไรพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงมมมมเมนี้แมนท้าเมนูข้าวผัดพี่น้องข้าวผัดไครพี่น้องแต่ขาดแค่หลอดเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตลาดพี่น้องเอ้ย บอกว่าหมู่บ้านหมู่บ้านชาวนาเนี่ยอยู่ใกล้ตลาดพี่น้องประมาณสิบกว่ากิโลสิบเจ็ดสิบเจ็ดกว่ากิโลเป็นเลยเอาลูกสีแดงมาแทนตลาดพี่น้องมาจากสิไกลเนาะถ้าไปตลาดก็มันไกลเนาะรถถ้ากับมานานเวลาอยู่มาหลายปีมันบอกสะดวกไปไกลพี่น้องเลยส่วนรถข้าหนังกับว้าเม็กไปฮงเฮียนเนาะ ซาบไปไาหมมือนี้อากาศดีพี่น้องลมมีลมเย็นแน่เนาะ โบฮอนอบ,บอ้าวมาหนิเอเอดคนสัมผัส้องโซ่เจ้าไว้ใช้บ้านเกิดนบ่ได้มาอลายมึนจะห้ากินจะมาเลยไหมเฮ้ยหลัาษณนไปแล้วเว่ะไ,ไ,ไปไปอยู่บ้านอาจารย์ไปอยู่บ้านใหม่หรอไปอยู่บ้านใหม่มาบอดี๋ยวนี้น่อ <c oughs> เป็นยายบ้านนะพี่น้องเอ้ถามเพื่อนนะเพื่นไปอยู่ใช่มหมคือไปมาหล่มึอไปอยู่บัดนาจารมาเพื่อนวะมวน่าไปอยู่บาจรนงสกนงสกมาพี่ก้อนข้าผ่านแน่ จำาดึงมวนดูบอไปบ้านน้าเดยนไปอยู่บ้านใหม่มวนบอมวนมวนืเก่าอยู่บ้านได้กับมวนทื่เก่าว่านชุก้เนาะอยเสี่คนน่าสี่คน ครับสักๆทุกคนนฮมื้อนี้มีซสวกาซอส4ซะแล้ววันนีแล้วนะซอายังาได้ที้เออหากิน สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องยังมาทันสวัสดีทหกกับสิสวัสดีพี่น้องเติมสักก่อนท่านว่ามันโง่แล้วล่ะไปพักเนาะพี่น้องมาว่ากันเลยเอาลูกชิ well. ้นแดงเด็กเป็นหมวกินดอกกินอยู่บางคนณพักมันไปเรื่อยเลยมันยาก มันบอกนะ้ย <rôle>: ค <opolit any Warner> hey oh, ือกางเกงใ้เอกิน <Te> พักได้กินไม่ถาแบบค้างนี่มามันมีประโยชน์มากต่ออกินเฉย ได้แล้ววรุ่นเมกาตัวนี้ในใหม่ใหม่แล้วเป็นไดมฮะดีใจอยู่บ่ดีใจดีใจได้ไงใหม่เจ้าอยู่ไปนออยู่บนลอยนอจ้าดบ่ควนักบวชควนักบวชทีพี่อ้าทีเอียนอยู่บ้างรังไง บเป่ายังยูโรคนเดียวเผื่มงมาปะจังนี่เพื่อว่าที่ล้างหมู่ได้ยูโร อ้าวมาเติเงเล้วบ่นับคือนับครบอยู่ เสื้อส่สั่งขมือดอกเพื่ออะไใช่น้องบีบอกว่าเอาเพื่อใส่อะไรก็เอานำเน่ำทำนำส่ใา่มาใส่เป็นเพื่อถุงใมน่ะเม่บอบกินได้บีกินมาได้แล้แบบนั้นเนาะนไ่ใ่เนาะ

chỉ pha pin mấy thằng này cái này nó thằng nó nằm trò không thấy ra này hết <laughs> <laughs> subscribe có hết Ghiền nhà... hết Gõ Để không bỏ lỡ hết này โอ้ oh. chơi สิกินแบบ bà เลยบ่บ้าจะขอกินน้ําเหีย <laughs> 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 ไม่กินแกงคือกินอะไรอ่โอ ER ้ท oh, ั้งนี้กะตากแดดยิ้ตากแดดยิ้มตากแดดใหายที่เลยพี Tree ่น้องเลย

ฟังนี่น้องวิซึ่งเลยเร็วอิ่มแลวขั้นเห็ดเพือห้กินถั่วปลาหมากกินมายังหนั้นนะม เอคีไปเคีมามกเนคือกินแบบคือกินแบบเคี่ยไปเคียมากคือแบบเอาแบบหมักเนีหมักเอลีอะไรนบอมาด้วยปลาเผาอ้ยกินหมดไแล้วปลาเผามัน่หมักชดๆหมักปลมักปลาป้ากาเผาเเน้อว

จากคลิปนี้ส้านางกับศิเด็กขอจบคลิปลงเพียงตอนนี้เด้อพี่นอ้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแห่งใจส้านางเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณน้อที่เข้ามาติดตามสองสาร์งพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน